สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายผ่านทาง YouTube ด้วยแล้วกันครับ วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านค้อตำบลทุ่งวังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ งานทำบุญโรงงานตู้ลำโพง U Acoustic ครับ สวัสดีครับ พร้อมแล้วบ่ รอทำไมเล่นเองเลย เอา เอาสวัสดีช่างนัทครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็น system ของ U Acoustic ทั้งหมดเลยนะครับ
เฮ้ย ไอแผ่นมึงอะ
วันนี้วงอะไร
original ครับ
original
แล้วก็นักร้อง รวมเลยครับหกเจ็ดคนอ่ะ
หกเจ็ดคน
ใช่มีมีกระตึม
เอามาทำเป้อะไรเยอะแยะเอาแต่แดนเซอร์มาเยอะๆก็พอแล้ว
มี มาช่วยๆกันครับ ลองลอง
แดนเซอร์มาเยอะไหมล่ะ
แดนเซอร์สี่ครับ
อู้มาน้อยแท้
เซอร์อยู่หลัง
วันนี้ก็มี front fill ด้วย ใส่ดอก เอส เอ เหรอ
ไอ้ตัวนี้เป็นตู้ลูกค้าครับ
ขอลูกค้าทางไหน
ของลูกค้าอยู่สตึงนะครับ ของของ S S K Sound บ้านลิ้นเกียร์
อ๋อ เออ
แปดใบยืมมาสองใบ
อันนี้ล่ะอันนี้ของเราเลย
ไอ้ของเราเองหมดครับ พอดีประกอบไม่ทัน งานเยอะประกอบเสียงกลางเพิ่มไม่ทัน
อันนี้ค่าละหกใบนะ
ใช่ข้างละหกครับ
สิบแปดหรือยี่สิบเอ็ด
สิบแปดครับ
สิบแปดนิ้ว
ลงสิบแปดนิ้ว เสียงกลาง
อันนี้งานอะไรทำบุญ
ทำบุญโรงงานครับทำบุญตักบาตรโรงงานตักบาตรไปเมื่อเช้า
ทำบุญ เรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อยไปแล้วครับ
อืม
ตักบาตรเมื่อเช้าแล้วก็จะมี เอ่ออะไรนะเขาเรียกว่ากินเลี้ยงเล็กๆให้ทีมงานตอนเย็น
อืม โอเค ก็ original ครับ ส่วน power อยู่ด้านหลัง แดนเซอร์ทีมไหน
เฮียบอลครับ
เฮียบอล
บี เอ็น Dance
อ๋อ บี เอ็น Dance
ใช่ครับ
ก็อยากได้ตู้ลำโพงก็ติดต่อมาที่ Facebook นี่แหละเนี่ย ตามนี้เลย Facebook นะฮะ ไม่รู้จะคุยอะไรวะ ขี้เกียจคุยอะทุกวันนี้
เจอเจอกันทุกวัน
ขี้เกียจคุยมากเลย ไม่รู้จะไม่รู้จะชวนคุยอะไร
ใช่
เอาอยากได้ตู้ลำโพงนี่ก็ติดต่อนี่ครับ Facebook นี่นัดมิวสิกนี่
ก็มาก็ คุยแต่เดิมๆเดิมๆเนาะอันนี้ก็เหมือนมา
เออ
อะไรนะมา
มา
เรียนเชิญมาเล่นด้วยกันครับ
เล่นเออ มาเล่นด้วยกัน
ก็เลยถ่ายถ่ายคลิปบ้าง
เออ เอานี่ฮะ อยากได้ บี วี U Acoustic ก็ติดต่อน้องนัทละกันครับ เสียงกลางก็มีเด้อ เสียงกลางก็ทักหาน้องนัทเอา มันมีหลายสเปคอยู่
ใช่ครับ
มันอยู่ที่คุณภาพของ
กลางมีสอง มีสองสเปค
มีสองสเปคเนาะ
ใช่ครับ มีเปลี่ยนแค่แหลมก็เป็นห้าหนึ่งศูนย์กับตัวท็อปก็เจ็ดห้าศูนย์ Neo
อืมอืม
ครับ
แล้วแต่ก็ตามราคานั่นแหละ
ใช่ครับ
ส่วนตู้ก็ทักมาเลยครับ มีสิบห้านิ้ว สิบห้านิ้วมีแล้วบ่
สิบห้ามีสิบห้านิ้วมีสิบแปดนิ้วมียี่สิบเอ็ดนิ้ว
เออ
แต่ถ้าทักตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะทันปีใหม่ไหม
คงจะไม่ทันหรอกช่วงนี้
แน่นมาก
อันนี้เหลืออีกกี่เจ้านี่ที่จะส่งก่อนปีใหม่เนี่ย
เหลืออยู่ประมาณร้อยใบครับ
ร้อยใบ
ใช่ครับประมาณร้อยใบ
แล้วมันจะทันบ่
ทันต้องทันครับ
เออเดือนหนึ่ง
ใช่ครับมีเวลาเดือนหนึ่ง
ได้อยู่เดือนหนึ่ง
มีเวลาถึงแค่ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบเจ็ดเพราะว่ายี่สิบแปดถึงสองผมรับงานเวทียาวเลย
ก็ อ๋อ
ครับ
ขนส่งเขาก็หยุดด้วยแหละ
ใช่ครับขนส่งหยุดด้วย
ขนส่งหยุดอ่ะอันนี้ของใครนี่
อันนี้ของน้องเติ้ลครับ
ของเติ้ลบ่
ใช่ครับพอดีมอนิเตอร์เรายังไม่ได้ทำ
อ่าวีวา
เป็น วีเอ
เจ็ดหนึ่งห้า ดี ครับอ่าไฟเป็นของใคร
ไฟเป็นของผมทั้งหมดเลยครับ
เอาซื้อเองหมดแล้วบ่
ใช่ครับ
โอ้เจ๋วเลย
เป็นระบบไฟทั้งหมดเลยเห็นรูปติดสติ๊กเกอร์ข้างบนเต็มเลย
เอออันนี้คือเซตนี้รับงานเท่าไหร่นี่
เซตนี้ถ้ารับก็อยู่ประมาณหมื่นสอง
หมื่นสอง
ใช่ครับเวทีใหญ่กว่านี้ก็หมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าตามสเปคตามระยะทาง
อืม
ครับตกลงคุยกันว่าจะลดนั่นลดนี่มันก็ลดได้ครับคุยกันได้ แต่เริ่มต้นผมเริ่มเริ่มต้นผมออกจากบ้านคือหนึ่งหมื่นบาท
แต่อันเนี้ย อ๋อ เริ่มต้นสตาร์ทที่หนึ่งหมื่นบาท
ใช่ครับ
ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ว่าเซตเซตที่คุยกับเจ้าภาพเอาว่าเจ้าภาพพอใจราคาไหนถูกไหม
ครับใช่เรามัน fix ไม่ได้เพราะว่าบางทีเจ้าภาพงบน้อยแล้วก็คุยตกลงกันว่าเอานั้นเอานี้ออกนะโอเคแต่เราไม่ได้ลดเยอะครับ
เออ
แต่ระบบเสียงก็ของโรงงานไปเองครับ
อืมอ่ะเดี๋ยวไปดู power ด้านหลังก่อน มีอะไรบ้างเนี่ยใช้ชุดไหนอยู่
power เป็นชุดเดิมครับแต่ว่าซื้อเพิ่มมาเป็นก็จะเป็น
มอนิเตอร์ก็เป็นของเจ้าของหมดแล้วบ่
มอนิเตอร์ทำยังไม่เสร็จครับ
ทำยังไม่เสร็จ
ครับหลังปีใหม่ก็จะเป็นของตัวเองทั้งระบบเลยทั้งมอนิเตอร์ทั้งอะไรทั้งตัวเองทั้งหมดเลยครับ
อืม
มันจะเป็นแดนเซอร์ของ บี เอ็น นั่น นี่
วิ่ง
นี่ก็จะเป็น wing rack wing rack
แจ๋วเลย
ขับเบสเป็น ที ดี เค อันนี้ผมเล่น channel ละสามเลย channel ละสามดอก
อันนี้มันรุ่นอะไร ที ดี เค ตัวนี้
ที ดี เค ดี สองหมื่นครับ
ดีสองหมื่นเนาะ
เนื้อเนื้อเสียงดีครับ ถ้าถ้าขับเบสนะ
อืม
แต่ขับกลางไม่แนะนำแต่ขับกลางผมใช้เป็น เอ เจ
เออ
ทั้งหมดเลย
สามทาง
ใช่ครับสามทาง
แล้วมันจะเออมันใช้ตัวนี้นะวะอันนี้สำรองบ่
ไอตัวนี้เป็นชุดชุดเล็กเวลาออกงานพวกเครื่องไฟพวกอะไรครับ
เอ็ม อาร์ ต้องสองแรงเลยนะ
ใช่ครับ
ใช้ครอสตัวไหนบ้างนี่
cross cross ตัวนี้เป็นเป็น พี เอ cross ตัวนี้เป็น front fill ข้างหน้า
อ๋อแยกกัน
ครับแยกกัน
โอเค
ตัวนี้ก็จะเป็นของทีมงาน เอส เค เอส เค Sound ของลูกค้า
อืม อืม
ครับ
ประมาณนี้
ครับ
เปิดเพลงอะไรอะเปิดเพลงสิเพลงฟังเพลงฟัง
เพลงอะไรนะ
สักเพลงสิไหนๆมาสัก
เอ๊ะเติ้ลเติ้ลนี่เปิดเพลงพี่หน่อย iPad อะ อะไรก็ได้ อะไรนะ เบียร์
มันติดลิขสิทธิ์บ่วะ
ติดไหมพี่เบียร์พร้อมพงษ์
ติดติด หาเพลงอะไรวะ
ตัวไหนวะ ช่องไหนเอ็งเปิดเลย ที่เป็นรูปบล็อก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเพลงก่อน
หาเพลงแป๊บนึง
คิดชื่อเพลงไม่ออกวะ
สาวน้อยกลับบ้านติดลิขสิทธิ์ไหมพี่
ติดติดหมดนะ
ติดหมดเนาะทุกวันนี้มันลิขสิทธิ์เยอะเนาะ
อืม เอาคำตืมนั่นแหละเอา
นี่การเติมนี่เนาะการเติมของชิ้น
เอาไป เปิดเปิดไป หาเพลงเปิดยากครับทุกวันนี้ ลิขสิทธิ์หลาย
เต้นอะไรเต้น สวัสดีครับ
ចេះងាចាស់កលើឡាបងចេះលេងសាប្រគួរភ្លេងកតលគេវាចាអាភងសាប្រគួរភ្លេងកតលគេវាចាអាភងហើយខ្លួនណាគ្រឹអងយ៉ាងសមេនហើយស្រកហើយក្រៅហើយស្រកហើយក្រៅ
สวัสดีค่ะ
ចា ขอบคุณค่ะ បងប្រុសណរៀងរត់ក្រៀងខមត់ណវីអាស៊ីរៀងរត់ខមត់ណវីអាស៊ីណាបងឯងរីងៀក៏មានប្រពន្ធសែនអានណោចេមសែនអានណោចេមขอบคุณค่ะ อาเสรมันเกยเธออาเชอมันเกยกาพาอาเสรมันเกยเธออาเชอมันเกยกาบาอังกุยาแต่สงาประจำมาโฮบโอยย้อนประปวนโอยย้อนประปวนจ้า ស្រណោះណាអុយហើយវ៉ាខ្លួនអាស្រីស្នោះអុយហើយបងណខ្លួនស្រីអាខ្លួននាងមានប្តីក៏ធ្វើស្រែបចូលអេខ្លួននាងមានប្តីក៏ធ្វើស្រែបចូលអេដៃមួយចាប់អង្គលក៏ទឺភ្នែកដេងហោលហេងដៃមួយចាប់អង្គលក៏ទឺភ្នែកដេងហោលហេងដេងហោនឹងអាមេកខាងថ្មីដងរែនាងក៏ថ្មីចាប់ដៃបានប្តីក៏គ្រូក៏ម៉ែដងរែកបាក់ចាប់ដៃបានប្តីក៏គ្រូក៏ម៉ែដងរែកបាក់បងហាឡើងមកក៏មានតែនងទឹកណាថាក់បងហាឡើងមកក៏មានតែនងទឹកណាថាក់គ្រូក៏ម៉ែដងរែកបាក់មីប្រាណានងធននើយបានណានងធននើយបានណាមីណានងធនទៅណម៉ែ។